ใส่ไปนิดเดียวหรือว่าแค่โคนเล็บทำท่าให้เหมือนปาลูกดอกนะครับหลวมๆเน้นสะบัดข้อมือออกตัวแนวตั้งเท่านั้นนะครับ ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณพัชรีนครสวรรค์นะครับ สั่งสามขาเล็กมาทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เป็นงาน indoor ไม่สู้ลมนะครับ เล่นในที่แคบเดี๋ยวทดสอบให้ก่อนจัดส่งทั้งสี่ตัวเลยนะครับ สีน้ำเงินตัวที่หนึ่งนะครับ วิธีการจับนะครับกำหมัดใช้ข้อที่สองนี่นะครับ ใส่ไปนิดเดียวหรือว่าแค่โคนเล็บทำท่าให้เหมือนปาลูกดอกนะครับหลวมๆเน้นสะบัดข้อมือออกตัวแนวตั้งเท่านั้นนะครับ โอเค ไปเลยครับ ปึ๊บ ผ่านนะครับ ตัวที่สองนะครับ ปั่นครับ ปุ๊บอ่าผ่านนะครับ ตัวที่สามครับ ปั่นครับ โอเคผ่านนะครับ ตัวที่สี่ครับสังเกตดูท่าดีๆนะครับ ปั่นสะบัดปึ๊บ โอเคนะครับ สินค้าทั้งสี่ตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ ของคุณพัชรีนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวพี่ปู้จัดส่งให้นะครับ ขอบคุณมากครับ